เฮ้ยใครมา เฮ้ยพี่เจ แต่พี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 ่โหวตใครเนี่ยพี่โหวตใครพี่เจมส์ พี่เจอ นำไปเลยเพื่อน ข้างในนัวกันปะน่ะข้างในนัวจัดเลยออกมาออกมา เจอไปไหนแล้ววะเจอไปไหนแล้ว ผมไปรอฆ่าคนตรงฝั่งขวาดีกว่า
ฟิวเจอร์ <laughs> พี่เห็นนะ ฟิวเจอร์ปาดคอเนี่ย ต่อหน้าพี่เลย คือแบบ
คนไหน
คือแบบพี่เดินมาต่อเดินมาเดินเรื่อยๆเลยว่าปุ๊บคือคงจะคิดว่าพี่จะเดินต่อไปนะแต่พี่ไม่เดินต่อไปแต่พี่เดินถอยหลังกลับมา
พี่เจมฟังพี่เจมฟังผมพี่เจมฟังผมไม่เนียน
มึงจะ
โอ้โห
ขอบคุณทุกคนที่รักผม
เกือบไปแล้วเจอรีบฆ่าเลยวะปิดปิดปิด ปิดปิดปิด ไปเร็ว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 ซ่อมกันนานเนาะเร็วเร็ว เร็วเดี๋ยวฆาตกรมาฆ่าเรา เร็ว อืม
พี่เจมส์
คนเดิมใช่ไหมพี่เจมส์
คนเดิมแน่นอนอยู่แล้ว
สีม่วงร้อยเปอร์เซ็นต์ผมบอกแค่เนี้ย อ่ะเอาง่ายๆ
พี่อะนะ
ทำไมไม่มาแก้ community เขามาแก้กันหมด
คือถ้าพี่ตายทำไงอะถ้าพี่ตายใครจะไกลอะฟิวสีส้มกับสีสีขาวจำไว้ทุกคน
ไม่ไม่ไม่
เอาสีขาวก่อนสีขาวเอาสีขาวชัดเจนว่าปาดปาดต่อหน้า
สีดำกับสีม่วง
รอบที่แล้วสีส้มโหวตพี่จริงมันต้องมีฆาตกรที่โหวต
เดี๋ยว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 ไอชาวบ้าน
นี้เป็นการที่
มึงโหวตใครเนี่ย
โหวตพี่เบนซ์โหวตพี่เบนซ์พี่เบนซ์ลีลาพี่เบนซ์ลีลา
ขาวก่อนนะขาวก่อนนะขาวก่อนขาวของจริง
เบนซ์ลีลาโหวตพี่เบนซ์ทุกคน
เกมนี้
เดี๋ยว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 ขอร้องแหละชาวบ้านสี่มึงโหวตใครกูขอร้องกูขอ
สีม่วงครับ
สีขาว
ไม่
<laughs> ไม่ ไม่ ทำไงอะเหลือคนเพียบเลย แก้ไฟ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  ผมดูกล้องก่อน อุ้ย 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 สวัสดีเออพี่เบนซ์พี่เบนซ์ฆ่าไม่ได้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  ไม่ได้โอ้โหมันยากอะ ตบทำไมเนี่ย
โอ้ยน้ำจะเสร็จอยู่แล้วเมื่อกี้ <laughs> ยังเลื่อนไปทันเสร็จเลย
อืม
ชัวร์แล้ว
อันนี้เป็นการยืนยันเลยว่าฆาตกรฆ่าคนไม่ได้ เพราะว่ามีใครอยู่กับใครบ้าง
ผมอยู่ฮ่องกงครับ
ต้นต้นต้นมีอะไรจะพูดต้น
ไม่มีอ่ะ
เอาเอา
เหงาเฉยๆอะอยากกดปุ่มไม่ได้
ตาลออกเพราะฉะนั้นผู้ต้องสงสัยจะเหลือเพียงแค่สองคนเท่านั้นคือสีแดงกับสีส้ม
สีฟ้า
สีฟ้าด้วย
สีฟ้า
อ่ะแล้วสีฟ้าไปไหนนะ
กูกู
สีฟ้าไปไหนอะสีฟ้าไปไหน
สีฟ้าไปแล้ว
สีฟ้าสีฟ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สีฟ้า
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเบนอยู่กับพี่
เดี๋ยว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 
สีฟ้า
ก็เหลือคนเดียวนี่
ใครเป่าหูสีฟ้าสีฟ้าสีฟ้าอยู่เนี่ย
สีฟ้า
ต้นใจเย็นต้นใจเย็น
ขอร้อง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 
ใจเย็น
สีฟ้า
ไม่ใช่
เอาฟ้าก็ฟ้าเอาต้นเอา
ส้มสีดำสีชมพูไอ้สัตว์จำได้นะ
มันฆ่าไม่ได้ มันฆ่าไม่ได้ ให้ทำยังไง ให้กูทำยังไง มึงให้กูทำยังไงคน
พอรู้แล้วใคร
ใครป่าด
เลยเว้ยบอกเลยเขาโดดต่อหน้ากูเว้ย
สีส้มแน่นอน
ให้กูทำยังไง
ฟ้าสีฟ้าสีฟ้า
สีฟ้าตายไปแล้วต้นสีฟ้าตายไปแล้ว
กูร้อยเปอร์เซ็นต์
การที่มันไม่ปิดที่มันเปิดเปิดให้เห็นสีนี่มันดีจริง
พี่พี่ผมผมถามหน่อยนะ คนมันเยอะขนาดนี้ให้ผมฆ่ายังไง
เกยชนะได้
ๆคือถ้าจะโทษใครสักคนนะโทษไอ้ฟิวที่มาปาดต่อหน้าพี่กัน
มาคุยกับกูเลย
อุ้ยไม่ได้เป็น ไปเร็วไปเร็ว โอ้กูแปลงทำอะไรอ่ะ เจอฟิวเจอร์ทำอะไรเพื่อนทำอะไรอ่ะรอคิว cooldown ปะเนี่ยปะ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 เราจะ stick กับนายฟิวเจอร์ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราจะตามนายไปทุกคนทุกแห่ง ไป ไปเร็ว ไป เจอมีสแกนด้วยเหรอ เจอมีสแกนด้วยเหรอ เจอเอาเจอไปไหนอ่ะ เจอมีสแกนเปล่า เจอรอแป๊บนึงเจอเฮ้ยไฟดับเหรอ น้ำหน่อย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  ไปเร็วไปเร็วเอาไปไหนกันแล้ววะ ไม่มีใครไปแก้ไฟหรอ เฮ้ยเอาเจอหายไปแล้วเจอเดี๋ยวตายกรรมกร
โอเค
โอ้โห
สามศพเลยเหรอ
เจองั้นงั้นตรงงั้นตรงเราสามคนไม่ใช่แล้วไหม
ไม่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 ไอ้ต้นมีสิทธิ์อยู่ไอ้ต้นมันไม่ได้มาตอนต้นเกมทางขวามือกูนับอยู่มีสีส้มสีฟ้า แล้วก็ สีอะไรวะที่ผ่านที่ผ่านไปสีชมพูอ่าที่มาทางขวาคน
สีชมพูที่ตายไปแล้ว
คนที่ไม่ได้ผ่านมาทางขวาเลยอ่ะมีสิทธิ์เป็นสุดสีน้ำตาลกูไม่แน่ใจว่ากูนับทันปะวะ สีแดงไม่ได้มา
ผมผมดูแดงเมื่อกี้ อยู่ตึกเปิดไฟอยู่เมื่อกี้
เพราะว่าไฟดับนานมากกายถ้าสังเกตอ่ะ
ใช่ใช่ต้นเป็นต้นไปไหนมามั่งอ่ะ
ต้นไปไหนมา
เราขึ้นมาจากห้องที่ดูชีพจรใช่ไหมเราเดินมาทางห้องพยาบวยหัวคานแล้วเราก็เดินลงมา เดินตามยาวๆนะเราเห็นพวกนายสองคนต้องต้องมองหน้าห้องสแกน
ใช่
เข้าไปหาเอ่อไม่รู้ว่าเปล่าแล้วก็เห็น
ใช่
จริง
อืม
กูคนดี
คนดีก็เยี่ย
เจอปะเจอเป็นคนปะเร็ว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  เฮ้ยพี่เป็ด ฮัลโหลพี่ หลบไฟก่อนหลบไฟก่อน อย่ามีคนตายนะอย่ามีคนตายนะ เสร็จแล้วไปสแกนตัวกัน ไปเร็ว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  อุ้ยไฟดับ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  เร็วเร็วเร็วโอ้เจอยังอยู่เจอยังอยู่โอ้ยไปเลยเพื่อนนำนำนำ อุ้ย เปิดให้หน่อยเปิดให้หน่อย ขอบคุณครับ คุยกันต่อดีกว่า มีใครตายเพิ่มไหม
อ่า ไม่มี
เดี๋ยวผมผมขอปรับพี่สีน้ำตาลเมื่อกี้เห็นเขาอัปโหลดแล้วก็หยอดยาครับ
อืม
ใช่หยอดยาเสร็จแล้วด้วยเมื่อกี้
แปลแปลว่าเมื่อกี้เราอาจจะโหวตถูกใช่ไหม
ไม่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 ยังยังยังกายเชื่อใจไม่ได้ ก็คือกายมึงเห็นจังหวะที่เราเข้าไปทำห้องดึงดึงคันโยกปะ
อ่าฮะ
ที่ไอ้ต้นวิ่งตามเรามาใช่ปะแล้วอยู่ๆไอ้กายก็วิ่งเข้ามาด้วย
อือฮึ
ว่าแต่ตอนนั้นอะคือกูนับ kill cooldown อยู่มันยัง kill ไม่ได้หรอกถ้าเกิดว่าสองคนนี้เป็นอะอาจจะ double kill เราในนั้นแล้วก็ชนะแต่ทีนี้พอพี่สีน้ำตาลวิ่งเข้ามาไอ้มันก็ เหมือนแบบว่าจังหวะ
วงแตก
ไม่ได้
คนมันเยอะ
อืมกูก็กูเลยพยายามคิดว่าตอนเนี้ยพี่สีแดงบางทีอาจจะไม่ใช่แต่ไม่รู้แต่กูสงสัยสีดำมากเลย
อืมฉะนั้นเราเอาสีดำออกก่อนไหม
เพราะเพราะเพราะว่าถ้ามันเป็นคู่กันมันไม่น่าโหวตกันเองอะเพราะฉะนั้นตัดประเด็นนี้ตกไป
เรียกหรือว่าสีน้ำเงินก็ซื้อใจเราหรือเปล่า
อาจจะเป็นจริง
ก็เอางี้นะเอางี้นะเอางี้นะคือถ้ารอบเนี้ยโหวตสีดำออกไปแล้วถ้าไม่ใช่พี่ก็โหวตผมต่อเลย
อ่า
แน่
หรือเขาพูบกันเองวะ
ไอ้กาย
หรือเขาพูบกันเองวะ
หยอดยาจริง
เจอกัน
ถ้าผมเป็นถ้าผมเป็นนะผมฆ่าลูแปงก่อนแล้วปัน
จุ๋ม จบแล้วจบแล้วจบเลย เฮ้ยจบจริงโห
ต้องอย่างนั้น
ดูแข่ง comeback ว่ะเป็นไงวะ
แล้ว
กายกายกาย ชื่อ แดง
เฮ้ย ไฟดับอีกแล้วไฟดับอย่างไวเลย killer เล่นเป็น killer ไม่นอน killer เฮ้ยติดอะไร เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยไวไวไปไว
อันนี้ไวมากเลย
ไวไปเดี๋ยว
อันนี้
ทันถึงห้องไอ้เนี่ยเลยไอ้ห้องแก้ไฟยังไม่ทันเข้าไป
ต้นโหวตเร็วอีกแล้ว
เดินไปก่อนเป็นว่า
เจอตายไวจัดเลย
เดินเข้ามา
ฟิวเจอร์จะตายฟรีเหรอ
จะต้องเป็น
ยินเสียงไม่ออกเลยว่าใครเป็นใคร
ผม skip
ว่าคนไหนคือใคร
ผม skip แล้วกัน
skip skip ก่อน
skip skip skip
เลยสแตนไม่สืบเลยสแตนของฟิวเจอร์อ่ะ
อ้าวผมกินหนังไก่อยู่ครับคุณตี
เร็วเร็วเร็วไปแก้ไฟกัน โคตรมืดเลย เออ อุ้ยคนเยอะไปเร็วไปเร็ว ทำ quest ทำ quest เจอตายฟรีเฉยเลย เอ้ย อ้าอ้าโอเค อยู่ซ้ายกันเพียบเลย ต่อไปซ่อมไฟในห้องชืด ไป อ่ะอ่ะ โอ้ยระเบิด พี่เจมส์ ไม่มีใครมากับผมเนี่ยเหรอ ไม่ได้จะเปิดประตูจะซ่อมไฟ มันไม่มีคนตายเพิ่มเลยเหรอ อุ๊ย โอเคต่อไปอันนี้นี่นี่ เฮ้ยใครมา โอ้โหไม่ได้เป็นนะเฮ้ยรอบนี้ไม่มีเควสกุญแจ เฮ้ยพี่เจ
เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
quest กองตรงนั้นเพียบเลย พี่เบนซ์ไปดูกัน มันจะมีคนตายไหม อ๋อไม่มีไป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  ตุ๊ดุง ไปเร็วเร็วเร็วเออ อุ๊ย โอ้
ผมพูฟก่อนเลย ผมขอพูฟสีม่วงกับสีฟ้าเลยครับ
ใช่เราสแกนกันสามคนใช่ถูก
อ่ะโอเคสามคนนี้สแกนนะม่วง
โอเคสามคนนี้บริสุทธิ์
พูด้วยผมพูด้วยสีม่วงสีฟ้า
โอเคเมื่อกี้ผมดูห้องแอดมินก่อนที่จะตืดๆบนขวามีสามคนถูกต้องคือม่วงฟ้าแล้วก็น้ำเงินถูกไหมอ่ะ
ฝั่งที่กดมือฝั่งเรามีใครบ้างนะ
มีทุกคนครับ
คือกูไม่รู้กูมาทีหลัง
ฝั่งโน้นน่ะ ผมให้สีแดงกับสีน้ำตาลเข้าไปด้วยกันน่ะ แต่ท่อมันโดดจากฝั่งนี้ไปฝั่งโน้นได้ใช่ไหม
ฝั่งอ่ะ
ฝั่งซ้าย
ผมให้น้ำแตงน้ำน้ำแตงกระดาน
น้ำ
อ่ะฟัง
น้ำใจกระดาษว่ะ
น้ำแตง
ฟังผมก่อนอ่ะแดงแดงกับน้ำตาลไปซ้ายถูกไหม
น้ำแตง
ใช่
ได้
แดงน้ำตาลไปซ้ายแล้วทีนี้น้ำตาลตายแล้วแดงบอกว่าเจอศพอยู่ใต้ตีนถูกไหม
อือฮึ
มันไม่ใช่ใต้ตีนเว้ยคือไอ้นี่มันมันมันไอ้นี่เว้ยมันคือก่อนจะเข้าไปอ่ะเข้าใจปะมันอยู่ตรงนั้นเว้ยตรงใกล้ๆหลุมอ่ะ
สีแดงนี่แหละ
โดนปาดก่อนมาเพราะว่า
สีแดงน่าสงสัยนะเจ้อ
เพราะว่าเมื่อกี้ผม แล้วผมไม่เห็นนะ
อุ้ยแดงโดนสาป
สีเขียวใช่เหรอ
สีแดงสงสัยหรือเปล่า
ฆาตกรโหวตแดง
ไม่นะ
กูโดนอะไรวะเนี่ย
ไม่แดงไม่ใช่
เฮ้ย quest รูดบัตรรูดบัตรรูดกราฟเยอะขนาดนี้เหรอ หมุนน้ำหมุนน้ำก็ quest เสร็จแล้วหมุนน้ำสามอัน วู้ฮู้ วู้ วู้ เดี๋ยวก็มีคนไปแก้ไฟอ่ะใช่ไหม วู้ฮู้วู้ฮู้ฮู้ เรียบร้อยเอ้ยไฟเสร็จพอดีเลย ใครมันน่าไว้ใจมั้งเนี่ยไปอยู่กับเจ้ยดีกว่าเจ้ยเจ้ยเจ้ยอยู่ไหนเจ้ยใครดูกล้องวะ อยู่พี่เจมส์ก็ได้เจมส์ พี่เจมส์คงไม่ฆ่าพวกผมใช่ไหมผมอยู่กับพี่ก็ได้เดี๋ยวเจอเจอผมจะแยกไปกับเจออีกทีนึง พี่พี่เจมมีพี่เจมมี quest ตรงไหนบ้างนำไปเลย quest ผมเสร็จหมดแล้ว เฮ้ยปาร์ตี้รอบโต๊ะ ยังมีน้ำคนละแก้วคนละแก้วเลย เฮ้ยวิไฟดับ แล้วเจอก็กลับมาดูกล้องเจอ quest มึงเสร็จหมดแล้วเหรอ เจอกูดูทางให้เจอ เจอจะไปไหนเนี่ย quest น้ำเหรอ หมดเลยหมดเลย อุ้ย เอาไงดีเจอ เราไปด้วยกันไหมเดี๋ยวเราเออไปด้วยกันดีกว่า เจอไปกดเจอไปกดเดี๋ยวดูทางให้ เอ้ยสุดยอดปะปะปะ อืม ต้นตาย
เป็นไอ้เนี่ย
เป็นดาวน์โหลดข้างล่างไง
นะครับ
อ๋อศพตรงไหน
ก็อยู่ตรงไอ้ตรงที่เป็นตู้แอดมินอะที่ไว้
อ่าถามก่อนเมื่อกี้ทางขวาใครกด
ทางขวาเราปะ
สี
สีแดงสีแดงเป็นคนกด
สีสีแดงกดแต่ผมเดินมากับสีม่วงแล้วเจอสีแดงกำลังกดกดอยู่
อ่าแล้วไอ้กายอยู่กับผม ซึ่งผมกดทางซ้าย แล้ว
ใช่แล้วครับ
ไม่ใช่เบนนะเอาจริงๆอ่ะอย่า
เบนพี่เออคือพี่เบนเขาสแกนนี่
สแกนใช่ไหมแป๊บนึงนะ
ใช่แล้วผม stick กับพี่สีม่วงตลอดเวลา
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
อย่านะมั่วนะไอ้ฟิว
กายก่อนหน้านั้นมึงมาจากไหน
ฮะ
ก่อนหน้าที่กูจะมาเปิดไฟมึงมาจากไหน
อยู่กับพี่เกมตรงกลางแล้วก็เดินอ้อมล่างไปหามึงข้างบน
มีคำถามอย่างหนึ่งเลย
ผมบอกเลยนะ killer ต้องเหลือสองคนแน่
ไอ้ไอ้แก๊งที่จะติดกันสามคนน่ะ ตอนกูเดินไปด้วยอ่ะทำไมมันทิ้งกูกันวะ กูเดิน
สีม่วงกับน้ำเงิน stick กันแล้วก็มีสีฟ้าสแกนแล้ว
ใช่
ตอนตอนที่ไปเจอ
สีแดงอยู่ไหนสีแดงอยู่ไหนครับ
นะ
สีแดงอยู่ไหนนะ
ไม่ก็ต่อไอ้ถ้าเกิดถ้าเกิดเอานับตั้งแต่ตอนที่เจอที่สามตัวนั้นน่ะก็คือจะอยู่ตรงห้องดาวน์โหลดเอ้ยดาวน์โหลดหรืออัพโหลดวะ
สีแดงกดปุ่มขวาถูกไหม
ใช่เป็นคนกดขวา เพราะว่าตอนนั้นน่ะก็เดินไปแล้วก็ไม่คือว้าเหวมาก
ซีเจอร์มันเป็น
ศพตรงไหนนะพี่ขออีกรอบ
ไม่แต่คนคนตายคนเดียวไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ฆาตกรอาจจะ ไม่แน่
พี่ยังไม่มีใครโดนโหวตออกไปเลยนะ ผมบอกก่อน
น่าจะตายนานแล้ว
มีสีเขียวโดนสีเขียวโดน
มีเขียวโดนนัวไปคนนึง
เอาไว้
พี่เราโหวตสีแดงก่อนปะบางทีเขาอาจจะ self report ตอนที่แล้วได้นะเว้ยราวที่แล้วอะ
อืม ใช่เพราะว่าผมให้เขาไปกดกับน้ำตาลฝั่งนู้นอ่ะ
ใช่พี่เราต้องเอาออกก่อนเพราะว่าถ้าเผื่อ killer ยังเหลือสองคนขึ้นมาเราจะซวยนะพูดเลย
แล้วถ้าแล้วทำไมสีน้ำเงิน
เออแล้วแล้วถ้าเกิด
ถึงไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ด้วยกัน เออแล้วถ้าถ้าม่วงกับน้ำเงินที่ผูกกันอยู่ด้วยกันทำไมไม่ใช่เพราะไม่
ไม่คือตอนตอนที่มีศพฆ่าสองตัว
ตอนที่มีศพฆ่าสองอะ
อยู่ด้วยกันตลอดเวลา
สามคนอยู่ใช่อยู่ที่กันสามคน
เฮ้ยใครนัวเลยวะเนี่ย
เบนใคร
เดี๋ยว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 
เบนโหวตใครกายโหวตใคร
ยังผมยังไม่ได้โหวตพี่
กายสแตนกายสแตนอ่ะ
อ๋อ
ผมโหวตสีแดงผมโหวตแดงผมโหวตแดง
ไป stick ด้วยอ่ะแป๊บแป๊บ
เบนโหวตใครเบนโหวตใคร
ไปหมดแล้วอ่ะ
หมดสีขาว แต่ว่าสงสัย
เฮ้ย ทำไมโหวตว่าโซ่กันเนี่ย
โหวตแดงเลยโหวตแดงเลย
ขี้โก
กายกาย
เฮ้ยมีรูป โอ้ มันใช้ reactor บ่อยดีเนาะ พี่เกมใกล้เรียบร้อย ผมว่าเราไปตบปุ่มแล้วคุยกันอีกรอบดีกว่า ไม่งั้นไม่ได้นะ
ไอ้กายอ่ะไอ้กายกายเพื่อนจะสารภาพไหม
ไม่ไอ้สองคนนั้นน่าสงสัยจริงใครวะ
มึงโวยวายอะไรเจอ
มีอะไรสารภาพเปล่า
เล่นใหญ่นะเราอะ
มึงวิ่งทำไม
ทำไมสงสัยพี่กายอ่ะ
เอาง่ายๆเมื่อกี้ต้องตบตุ่มถ้าเกิดว่าโหวตสีแดงไปแล้วไม่ใช่มันต้องเหลือคนหนึ่งถูกป่ะ
อ่าฮะ
แสดงว่าเราโหวตถูกแล้วแล้วตอนแรกไอ้กายมาจากไหนตอนที่กูเปิดไฟ
ก็กูเดินไปแก้ไฟ อยู่ห้องคอมมูกับพวกพี่เจมอ่ะเขาปาร์ตี้น้ำชากันอยู่ในนั้น
พี่จะเป็นคนที่เดินไปไอ้นี่เอง
แต่พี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 ่โหวตใครเนี่ยพี่โหวตใครพี่เจมส์พี่เจมส์โหวตใคร
ผมว่า ผมโหวตพี่ลูแปงอ่ะผมโหวตพี่กายอ่ะ
มั่วละมั่วละ
โอ้โห ผมว่าจบผมว่าลูแปง
จบแล้วไอ้เจอเป็นใช่ไหม
ผมว่าพี่ผมว่าผมว่าพี่ฟิวเป็นผมว่าพี่ฟิวเป็น
ผมไม่ได้เป็น ไอ้เจ้า
นี่ไงนี่ไง